วังเวียงเป็นเมืองที่สวยงามและสมบูรณ์นะคะ ด้วยพื้นที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ป่าไม้ ถ้ำ และภูเขาหินปูนมากมายค่ะ จึงทำให้วังเวียงนี้นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม สงบและน่าอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหญิงลูกสาวหล่านะคะ น้องหญิงมีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำนะคะ น้องหญิงไปมาแล้วนะคะ ก็คือ Blue lagoon นะคะ Blue lagoon สระน้ำสีฟ้าใสมรกตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เกิดจากภูเขาหินปูนค่ะ น้ำที่นี่ใสมากเลยค่ะ แล้วก็มีที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปนั่งถ่ายรูปชิลๆสวยๆด้วยค่ะ แล้วก็มีที่นั่งดูปลานะคะ ที่นั่งดูปลาและร้านอาหารก็มีนะคะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ คนไทย คนเกาหลี คนจีนนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวประเทศอื่นอีกมากมายหลายประเทศเลยค่ะ น้ำที่นี่สีฟ้าใสสวยงามมากเลยนะคะ เหมาะกับอากาศร้อนตอนนี้มากเลยค่ะ อากาศเย็นนะคะ เข้ามาที่นี่แล้วอากาศเย็นร่มรื่น หลังจากเล่นน้ำแล้วนะคะ เล่นน้ำเหน็ดเหนื่อยแล้วก็มารับประทานอาหารค่ะ ไม่ว่าจะไปสถานที่ใด ๆ นะคะ อาหารหลักของเราก็คือข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างค่ะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ น้องหญิงจะพาไปชมถ้ำค่ะ ถ้ำปูคำนะคะ มีหินงอกนะคะ หินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตานะคะ แล้วก็มีแสงจากภายนอกนะคะ ลอดส่องผ่านทำให้มีความสวยงามนะคะ ภายในถ้ำนะคะ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปรางไสยาสน์นะคะ ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้เข้าไปกราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ซึ่งถ้ำปูคำแห่งนี้นะคะ มีตำนานพื้นบ้านเล่าว่าทุกๆวันพระนะคะ จะมีปูสีเหลืองคล้ายสีทองค่ะ ออกมาเล่นแสงจันทร์ จึงได้ตั้งชื่อถ้ำแห่งนี้ว่าถ้ำปูคำค่ะ เป็นยังไงคะสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องหญิงมาแนะนำนะคะ สวยสมคำล่ำลือไหมคะ สถานที่แห่งนี้อยู่ที่วังเวียงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหญิงได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ